กราบสบายดีสบายดีตอนเช้าๆพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงกว่าทุกคน มื้อนี้ขึ้นมาบ้านแต่เช้าพี่น้อง สองสามมื้อแล้ว ขึ้นมาบ้านแต่เช้า สิพากันไปยามตุ้มกบกับซีมอนพี่น้อง เพิ่นไปใส่ตุ้มกบเมื่อวานนี่ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันทุกคนว่าสิได้บ่เนาะ ซีมอนคนหมาน มื้อนี้บ่ได้อัน มื้อนี้บ่ได้อัน เข้าป่าหาเห็ด มื้อนี้สิไปยามตุ้มกุ้งโอ้พี่น้องเอ้ย ตุ้มกบ เขาบ่แป๊บมันเหลืองบ่เลยทุกคน มันสิก้อยปลาแล้ว พายุก็ยังหลายมื้อเลยพี่น้องเอ้ย จักยามได้จังสิหยุด ทุ่งนาสีเหลืองทองพี่น้อง จากสีเขียวกลายเป็นสีเหลืองแล้วเด้บัดนี้ บรรยากาศช่วงเช้าๆพี่น้องเอ้ย สูดอากาศหายใจ กับธรรมชาติ แบบ มันสดชื่นดีนะพี่น้อง บรรยากาศบ้านนายามเช้า มื้อนี้ก็มืด ครึ้มฟ้าครึ้มฝนปิดเลยพี่น้องแบบบ่เห็นตะเวนเลยมื้อนี้ ทางนี้ก็เขาเข้าเมนงเมยพี่น้อง ยังอ่ะเขียวอยู่เด้ แต่ว่าออกห่วงเริ่มเหลืองเริ่มยังไปแน่แล้วใบวีเริ่มแห้งแล้ว เดี๋ยวเจ้าหน้าก็ได้เกี่ยวแต่ว่าทางนั้นก็พุ่น เพิ่นสิได้ลงมือทางนั้นก่อนทางนั้นเหลืองไปแล้ว โนนต้นกฐิน แล้วก็โนนหน้าให้ยาวอยู่เถียงเทิงพี่น้องพูน โอ้ทุกคน อยู่พุ่นก็ เขียวไปแล้วพี่น้อง ทั้งเขียวทั้งเหลืองปะปนกัน แต่ว่าสิได้ลงมือ สองขางเนาะของเพิ่น แต่ว่ายัง อยู่ในระยะพ้นอยู่ช่วงนี้ทุกคนเลย ก็ต้องรอไปอีกโดนเติบพุ่นแหละ นี่ของบ่แป๊บกะ เหลือค่านี่ ที่มันยังเขียวอยู่ซุมนี่แหละ แต่ว่าก็เริ่ม ก้มไปแล้ว ขึ้นไปฮอด เครื่องบนเหลืองๆนี่แหละทุกคนนี่ นี่ แต่ว่าสิเร่งเกี่ยวซุมนี้ให้มันแล้ว บรรยากาศเช้าๆพี่น้อง เดี๋ยวไปรุ่นตุ่มกบน้ำกัน ว่าเชียร์จักโตพอปนเช้า ปนเที่ยงอยู่บ่ อู้อีปู อีปูหน้าพี่น้อง พออยากไปหากระปูค่ายนี่ซิมอน แล้วเพิ่นยกล้อใส่ โอ้เพิ่นขึงงามใส่ อันนี้คืออาวุธป้องกันมันเลยทุกคน เอาใช่นี่หนีบกลับหมดเลย ตามซีมอนไปเลยพี่น้อง เมื่อวานนี่ตอนลงมาใส่บ่แป๊บบ่ได้มานำ อำมาลาบ่ลงมาวาน เพิ่นมาแล้วก็อำมาลาพี่น้อง เดี๋ยวไปรุ่นทุกคนไปรุ่น ไปรุ่นเบิ่งว่าสิมานบ่ มาพี่น้องมารุ่นล้างแรกกัน น้ำมันท่วม <laughs> โอ้ยซิมอน สิได้ป่นอยู่บ่ดิ เฮ้ย
ปลาเค็งยังคือเก่า
เอาปลาเข็ง ปลาเข็งจะเอาเขาใส่บ่คือปลาเข็งอัน
ปลาเค็งเอาใส่
อืม
ยังคือเก่า
เอาปลาเข็งเป็นเหยื่อล่อพี่น้อง
เดี๋ยว
เบิ่งดูฮะ นี่ทุกคนเป็นเหยื่อปลาเข็ง
เอ้าคือหมุนออกเดี๋ยว กบมันก็ออกกันเลย
เอาปลาเข็งเป็นเหยื่อล่อแต่ว่าปลาเข็งน่ะบ่แม่นปลาเข็งเน่าเด้ปลาเข็งยังเป็นอยู่
มาเถอะคือประมาณ
เอาปลาแดกไปใส่เครื่องมาลาน <laughs> เฮ็ดโหดขนาดเอาปลาแดกแล้ว
น่ะมันยังมากอยู่ที่กันจ้ะ
แต่ว่าใช้เบ็ดมันก็เริ่มมันอยากเบิดฤดูกาลการใช้แล้วพี่น้องเอ้ย ยามนี้ก็เลยต้องใส่ตุ่มเอา อืมหลัง
นอกที่ยังบ่เห็นใช่ไหมกบ
หลังที่สอง ว่ากระปูเต็มอะหยะอยู่บ่ซิมอน ได้ยินแต่เสียงปลาเข็ง
โอ้ย นี่ตัวหนึง
เอ้า
<laughs>
<laughs> เฮ้ยติดเฉยทุกคน เบิ่งพี่น้อง หนึ่งตัวนี่อันนี้คือกบนาเด้อทุกคนนี่ จักยังจักหลังเนี่ยนะ
หนึ่งหลังเดียว
ยังหลังหนึ่ง
หลังหนึ่งกบหนอง
โอ้ทุกคนนี่ หลังหนึ่งมันใส่อยู่น้องแล้วมันกิ่งลงน้องแล้วกบใหญ่เขาสงสัย อันนี้เป็นกบนาพี่น้อง โอ้ตัวใหญ่อยู่เด้อุ้ยอุ้ย นี่ทุกคน เอาไปหักขามันก็ ลอยเลาะอยู่นี่เลยนี่
น้ำ
อ่ะ
ให้มันจะขอน หลังตัวเจ๊นะมันน้ำท่วม อยู่หลังที่เก้า
ยามตุ้มสองหลังได้กบตัวหนึ่ง <laughs> ปกตินะพี่น้องถ้ากบมันหลายนำให้น้ำมันขอนแห้งอะไรนะกบมันสิโฮมอยู่บ่อนเดียวนะเวลาเฮาใส่นะมันสิเข้าเป็นซิปพุ่นนี่ทุกคนเป็นซิปซิปปลายอย่างมันเพราะว่าเคยไปใส่ตะกี้แต่ครูแผนยังหน่อยนะไปใส่กับพ่อเพิ่น
เอี้ยนเขาเอี้ยนใหญ่เขา
ฮะ เฮ้ยเอาขึ้นมาหน่อยแม่
หามัน
ตัวนี้ถือเอี้ยนพี่น้อง
เอี้ยนใหญ่เขากินแดง
งูเขาแดงแน่น่ะมันเขากินกบบ่จัก
สุดยอด
โคตรมานเลยซิมอน
เอาว่าเลยนะ
เอาขึ้นมาแล้วแม่มาถอกมันออกงูเขาแดงบ่เป็นหยังดอก
ยอดมึงจะได้เขาให้กูโอ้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 
เฮ้ยมันก็ไปกินป่า
ยอดเลยบัด
เจออสรพิษทุกคน
พออยากถิ่มตุกมือ
อุ้ยพี่น้องถืองูซ้ำ
โอ้
ถือเจ้าแม่นาคี
เฮ้ยน้อยกบข่อยอยู่ได้มันใช้กินกบน้ำนี่นะท้องมันปุ๊บ
มันกินกบจ้ะแล้วจักซิมอน
กินกบกินปลาแล้ว
ทุกคนเห็นอะไรแบบนี้มันเสียวออกได้
ยังไม่ออกเลย
ติดงูตัวนี้มาถือกบนี่ตัวนี้ถือกบ
ถ้าว่ารักนี่เป็นจะถือคนแล้วมันถืองูโอ้
นี่ไงทุกคน นี่ทุกคนตัวนี้ถือกบตุ่มเพิ่นก็เฮ็ดคักกะเลยพ่อเพิ่นเป็นคนเฮ็ดนี่กบน้อยกบนาแต่ว่าตัวนี้ยังบ่ฮู้จักเวลาเออบ่ฮู้จักทางเสียมันออกอยู่พี่น้อง <laughs> ออกไหม
มันเก่าจะเอาละแล้วบ่ยานเราจับ
พากันไปยามโต่งต่อ
ไปหาเหยื่อมันต่ออีกเฮ็ดเป็นคนเดียวนี่ฮะ
พ่ออันใดเอาอันนั้นรถแต่ว่าน้ำมันไหลเบิดคืนเนี่ยทุกคนเพราะว่าเป่งน้ำไว้น้ำให้หน้านะแม่เขาเป่งไว้ไปลุ้นน้ำกันพี่น้อง
ได้หรือไม่
แต่ว่ามันปลาเค็งมันก็ลงมาเรื่อยๆเด้ปลาเค็งปลาซิว
รถเราไปพูดขอพูด
สอดขึ้นคักแต่ยามมันลงนะพี่น้องแต่ว่าเฮามาบ่ทันมันอืม
ป่าทองโตง
ไม่ตักบนเถอะ
เบิ่งทุกคน
โอ้ยหลายอีหลอ้
อู ปลาเค็งพี่น้องปลาเค็งปลาซิว
ได้ประมาณสามคู่เนาะ
ปลาดุกน้อยเนี่ย
เออสาม
มันเคยกระโลกมาเอาอย่างเงี้ย
พอดีแล้วเอามาลาไปค้างไว้ใส่ตุ้ม
ดีจ้ะ
บุลงตะบุลง
เอาไปล่อกบต่ออีก
มันก็ที่ลองไปใหม่ก็
ปลาคอน้อยยังได้
นี่ทุกคน
เสียจุ
ลองไปใส่กุ้มก็พอดีกุ้มเนาะปลาข้อนอกก็ใส่ได้อยู่ ใส่ได้บ่
อืมเอาบัตรธุรกิจ
อืมปลาข้อน้อยปลา
อันนี้มาตั้งไม่บุญ
ปลาข้อน้อยปลาดุกได้เบิดนี่
แม่ตากูบอกออกมานำเลย
เอากระถางส่วนวับหมดแล้ว
ทาง
มาตักไหมชิมอนมาตัก ไอ้สบุญจับมาตักไหม
มันไม่ไปตักมันจับ
อืม เดี๋ยวให้ชิมอนเขาไปตัก นี่ทุกคนเห็นไหม
นี่กระปู
นี่พี่น้องเห็นบ่
เราเลาะเสือ
เด้อ ยิบหนึ่งพี่น้องเลย
กระคุกบริสุทธิ์ป่า
เพื่อนกูป่าต้องโต
มาน่ะ
<laughs>
คืน บนเยี่ยมตากเท่านั้น
ถือว่าใหญ่ใหญ่โอ้อีปู ซับซับอีปูใช่มันบ่กินบ่กบเลยเนาะ
เนาะ
อืม
ขึ้น
มันจะบซับนี่ใช่แล้ว ซับปลาแดกใส่กับหัวป่ามัน
<laughs> นี่ทุกคน
เนี่ยเพื่อนก็ ป่ากูเจียลงแล้ว
นี่
มันขึ้นลงมา
ปลารสแล้ว
น้องปลาข้อจะไปใส่เหยื่อมันละ
ปลาดุก สองตัวพี่น้องปลาดุกสี่ตัว
มีบ่
อืม
หาหกตัวแล้วก็ปลา
ใช่มันก็ได้
โอ
เค็งปลาค้อทุกคน
น้องปลาข้อให้กบลาย
ชิมอนคนหมาน มือนี้ได้ ได้หมานคักขนาดเลย
มันทั้งงูมันทั้งกบ
<laughs> อืม ไปพี่น้องขึ้นมานี่
เอามา
ไปพี่น้องขึ้นมานี่หมานบ่ชิมอน <laughs> หมานคักทุกคน เอาซ้ำได้ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง โอเคเนาะทุกคนคลิปนี้บ่แป๊บกับสิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้มื้อนี้ตื่นมาแต่เช้าลงมายามตุ่มกบน้ำซิมอนพี่น้อง อะไรทุกคนโปรดติดตามกันตอนต่อไปเนาะไปแล้วพี่น้องสบายดี